กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เราสมัครสมานเป็นครอบครัวเดียวกัน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์นิวเรื่องเด่นประจำสัปดาห์สำนักแรงงานสัมพันธ์ ระหว่างวันที่ 23-27 สิงหาคม 2564 ดังนี้ วันที่ 23 สิงหาคม 2564 นางเจริญพิษเอกอุรุ ผู้ตรวจราชการกรม เข้าตรวจประเมินไซต์วิสิตมาตรฐานยกระดับการให้บริการสู่ความเป็นเลิศของสำนักแรงงานสัมพันธ์ โดยมีนางสาวรัตน์เกล้าชวริตผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ และนำเสนอการพัฒนาการบริการให้เป็นที่พึงพอใจของผู้รับบริการ วันที่ 24 สิงหาคม 2564 จัดประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาสภาพการจ้างของรัฐวิสาหกิจ ครั้งที่ 4 ประจำปี 2564 นายวรรณรัตน์ ศรีสุขใส รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม โดยมีคณะอนุกรรมการฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และฝ่ายรัฐ เข้าร่วมประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมสนิคมจันทรวิทูลชั้น 5 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน วันที่ 25 สิงหาคม 2564 จัดประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ ครั้งที่ 15 ประจำปี 2564 โดยมีนายกิตติพงษ์เหล่านิพนธ์เป็นประธานการประชุมณห้องประชุมสนิคม จันทรวิทูลชั้น 5 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพื่อวินิจฉัยคำร้องการกระทำอันไม่เป็นธรรม 2 กรณี ซึ่งทั้ง2กรณี คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ มีคำสั่งให้ยกคำร้องของลูกจ้าง เพราะมิใช่เหตุตามคำร้องกล่าวหา วันที่ 25 และวันที่ 27 สิงหาคม 2564 นางสาวรัตน์เกล้าชวริต ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ และนายอำนวยงามเนตร ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมประชุมศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคกลาง และศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคตะวันออก ครั้งที่ 2 ประจำปี 2564 โดยมีนายวรรณรัตน์ศรีสุขใส รองอธิบดีเป็นประธาน ผ่านระบบวิดิทัศน์ทางไกล ติดตามสถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ กำหนดแนวทางการดำเนินงาน ร่วมวิเคราะห์สถานการณ์ และประเมินแนวโน้มด้านแรงงานสัมพันธ์ ท่านสามารถติดตามข่าวสารดีๆด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ที่ Facebook เรื่องเด็ดแรงงานสัมพันธ์ ช่อง YouTube แรงงานสัมพันธ์นิว และช่องกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีข่าวสารใหม่ๆนะคะ สำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ ยึดมั่นหลักสุจริตใจ สวัสดีค่ะ
กสล. คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
ประชาชน